นางสุนทรีบุญมากผู้ใหญ่บ้านโคกสูงหมู่ที่3ตำบลกระนวนวันนี้นะคะสิได้พา ทุกท่านมาพบกับสวนคุณยายม่วย แม่กำนันแขกนะคะ เกษตรกรต้นแบบ โครงการบ้านนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ในตำบลกระนวนเป็นศูนย์เรียนรู้ของตำบลกระนวนค่ะ แล้วก็กำนันนะคะ เพิ่นเป็นต้นแบบในตำบลกระนวนผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ก็ได้มาดูงานที่นี่ค่ะ เชิญรับชมค่ะสวนคุณแม่ม่วยนะคะ
เชิญค่ะคุณยาย
โอ้ยยายจุ๋มตัวเลย
คุณยายมวยเชิญค่ะ คุณกำนัน
มีหยังค่ะในสวนของเขาค่ะ
มันก็หลายแนวคนน่ะแต่ว่ามันคือบอกคือ หลาย
มีกล้วย
มีกล้วยมีหยังแน่ค่ะ
มีบักพร้าว
มีน้อยจ้ะ
มีหน่อไม้
ค่ะ
มีกระท้อน
โอ้
มีทุกอย่าง
มีปลูกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ
มีปลูกทุกอย่างในสวนนี้มีหนอง
ค่ะ
ทุกอย่างนะ
ปลา
ก็สิช่วยให้เราลดต้นทุนการผลิตเนาะค่ะเนาะแล้วก็ช่วยให้ครอบครัวเรามีรายได้เสริม
จ้ะ
จากการทำเกษตรธรรมดาเนาะค่ะ
มีมะกรูด
ค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงหอยอิหยังนำบ่ค่ะ ในหนองนี่มีเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยอิหยังบ่ค่ะ
หอยเชอรี่สีทอง
เรื่อง
โอ้มีหอยเชอรี่สีทองเนาะค่ะเนาะเชอรี่สีทองนี่ค่ะ
จ้าจ้า
โอ้หอยเชอรี่สีทอง
กับอินทผลัมบอกได้ไหมล่ะ
กับต้นนี้อย่างค่ะนี่ต้นอินทผลัมมันบ่ค่ะ ค่ะแม่น โอ้แม่ปลูกหลายปีด้วยค่ะ
ลายไปก็ลูกอ่ะ
โอ้ไก่มีลูกแล้วเนาะอันนี้คืออ่างเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้ ได้กินได้ขายเนาะค่ะแม่
ค่ะ
หอยเชอรี่ จะเอาอาหารประเภทใดให้มันกินค่ะนี่ใบกล้วยใบหยังสิก็กินได้มั้ยค่ะ
ใบไม้กินได้มั้ย
โอ้เลี้ยงง่ายๆเนาะค่ะเกษตรกรท่านใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่สิเลี้ยงหอยเชอรี่ สีทองนะคะก็มาสามารถติดต่อคุณแม่มวย คุณแม่ของกำนันแขกกำนันตำบลกระนวนได้เลยค่ะ เด้อที่พร้อมสิจะเลี้ยงหลายอย่างค่ะ แล้วก็ต้องไปสิพาไปชมสวนอินทผลัมนะคะเนาะ นี่คือสวนอินทผลัมนะคะของคุณแม่มวยนะคะ อันนี้กำลังเจริญเติบโต ปลูกได้หลายปีแล้วค่ะจะ ได้กินผลแล้วก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ปิดไปก่อน ขอบคุณอบจจังหวัดขอนแก่นนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่ได้สนับสนุนบ่อน้ำนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในสวนของคุณแม่มวยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำไร่นาทำนานะคะปลูกผักปลูกสวนหลายชนิดที่ได้ผลประโยชน์จาก พลังงานแสงอาทิตย์ของอบจจังหวัดขอนแก่นนะคะขอขอบพระคุณ ท่านเยอะเยอะมากๆค่ะ
น้ำดีมาก
ที่ได้สนับสนุน โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ทำให้เราได้มีน้ำใช้ตลอดปีค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ จ้ะเดี๋ยวว่าอยู่จ้ะ อันนี้คือท่านใบไผ่นะคะใบไผ่ธรรมชาติของเขา
จ้ะ
ที่อยู่สวนข้างหลังเนาะค่ะเพิ่นปลูกไว้แล้วก็เอาถ่านนี่มาใช้ประโยชน์ในครัวเรือนเนาะค่ะเพราะว่าสิเป็นหุงต้มเพราะว่าสิเป็นทำจุลินทรีย์เนาะค่ะต่อไปเราก็สิไปพบกับป่าไผ่ค่ะ ของคุณแม่มวยเนาะค่ะเนาะ เชิญไปรับชมค่ะป่าไผ่ของเรา สวนไผ่เนาะค่ะก็สิมีหน่อไม้ได้กินเนาะค่ะ แล้วก็ ต้นไผ่ก็สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเผาถ่านบ่ว่าสิใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะค่ะได้หลายอย่างหลายแนวคุณแม่ม่วยเฮ็ดเกษตรผสมผสานหลายอย่างเนาะค่ะ นี่ค่ะผลผลิตที่เกิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณแม่ม่วยนะคะ ที่ได้มีผลผลิตดีๆให้เรากินวันนี้รับประทานวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ม่วยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เรามาเป็น เกษตรกรต้นแบบให้ตำบลกระนวนของเรา ที่ให้เราได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำไปใช้ภายภาคหน้าแล้วก็จะ พัฒนาให้ครัวเรือนทุกครัวเรือนได้ทำตามต้นแบบของคุณแม่ม่วยนะคะ บ้านนี้มีผลทุกคนรักกันเกษตรกรต้นแบบ
ต้นกล้วย แล้วก็จะมีต้น กระท้อนนะคะ ต้นกระท้อนค่ะ ต้นกระท้อน ต้นกระท้อน ค่ะ ต้นกล้วยเป็นทุ่งนา ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยเยอะกว่า กันนี้ก็เป็นตะไคร้ค่ะ มะกรูด ต้นข้าว ค่ะ ก็จะเป็นกล้วยแซมตามคันนานะคะ ตามคันนาค่ะ ต้นมะม่วงค่ะ มะม่วงเขียวเสวย ค่ะ ก็เป็น กอไผ่ เป็นป่ากล้วย ต้นกล้วย เป็นนาข้าวนะคะ เป็นนาข้าว แล้วก็เป็นต้น ล้อมรอบด้วยต้นมะม่วงค่ะ จะเป็นนาข้าว มีต้นมะพร้าวข้างถนน ต้นมะเขือพวง อันนี้ก็คือ ข่าตะไคร้ ต้นมะพร้าวอยู่รวมกันค่ะ อยู่รวมกันในสวนเล็กๆนะคะ คือสวนนะคะ อันนี้เป็นสวนล้อมไว้เป็นสวน สวนข่า สวนตะไคร้ ต้นกล้วย ต้นมะม่วง สวนนี้จะ มีทุกอย่างอยู่ข้างใน มีเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองด้วยค่ะ